นี่คือฐานปริศนารักจากดวงดาว เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียน
เลือกมาหนึ่งอัน อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ฮัสนี
หนูบอกได้ไหมว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวอะไรคะ ดังๆ สิคะ ปอปลาเป็นคำตอบที่
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ ปรบมือ
และนี่คือฐานระบายรักบนผืนผ้า เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิในการทำงาน และเกิดความคิดสร้างสรรค์
ติดด้วยก็ได้นะคะ ใช้สีเขียนชื่อติดด้วยนะ
เฮ้ย มันไม่เข้มเลย เข้ม
นี่คือฐานสานสายใยรัก เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน มีทักษะการสานเบื้องต้น
ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยลูก ดันเข้าไป ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ดันเข้าไปให้มันชิดๆ กัน ดันเข้าไป
นี่คือฐานอิ่มรักอุ่นใจ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การทำขนมไทย และสืบสานภูมิปัญญาไทย
ใส่ไส้ระวังตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ไส้เหรอ ใส่แล้วยัง ถ้าใส่ไปฝั่งนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่อะ